อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่ว่าสิมาส่งสการ บ่แม่นตัวนี้
<laughs>
ได้ยินแต่ข่าวไหม
พ่อใหญ่นงมา
เอาพ่อ
เรามีหยังมาเซอร์ไพรส์เจ้า
ฮะ
เรามีหยังมาเซอร์ไพรส์เจ้า
ใช่เหรอ
โอ้ย จังแม่นครับ
คือยัง พี่น้อง กับหมู่บ้านคือยังอีหยัง คือยังแต่ข่าว จะไปอีหยัง
โอ้ย เขาพาเจิดเล่น
เจิดเล่น
ลงคลอง
เออ
ต้นไม้ซ้ำผมน่ะขาดเครื่องพุ่นน่ะ รถไปดิด อยู่หม่องเครื่องบินไหม
มันจะมาแต่นำแต่
อันไปที่แรกกันไปถ่ายรูปอยู่หม่องเครื่องบิน
นั่นล่ะ สุไปปักสลากไว้เฮ็ดหยัง
บัดมาก็หม่องเครื่องบิน
นั่นล่ะ สุไปจอง ไปออดซ่อนเขาเปียง มันมีแนวหยังอยู่หั่น
เอามานี่ มานี่ อยู่หลังรถพี่ ไปเบิ่ง
สร้างสอนเรื่องของคนละเรื่อง
พ่อใหญ่นงมีแนวมาเซอร์ไพรส์ได้เจ้า
สองเส้น
สองเส้น
ความยาว
เออ
โอ้ ลาก
หลักไร่ หลักไร่ขาดสองต้น ต้นไม้ซ้ำผมนี่ขาดเครื่องต้นหนึ่ง
เออ ไป พากันไปเบิ่งอยู่
รถนี่ลุบเข้าไปพุ่นแล้ว
โอ้
ผมก็นั่งนอนอย่างเดียว ตื่นขึ้นแล้วว่ามันรถ เอาจอดที่หยังไม่จอดโดนแท้หัวหน้าหั่นดอก ไปทำไมหั่น มาเบิ่งรถหน้าเอาไปบ่ได้ เพิ่นยังบ่ว่าอันว่ารถลงหยังเด้
เจ้ายังบ่ได้ฮู้ฟ้าฮู้หมอกอยู่ติ
ว่าผมนี่เฉย อุ้มกองเขาได้ลงมากันนำกับเจียวอยู่ข้างรถอีก ตำรวจ
เอา
เอ้า ยกเขาติ แล้วหมู่จักอีหยังบ่ได้ กินข้าวอิ่มแล้วก็ เอ้า หวัดดีหัวหน้ามาอันไหนเนาะเนาะ
เออ
เจ้าเบิ่งรถเจ้านะ เบิ่ง ป๊าดที่โตเนาะ
บ่ตายจังยัง เออ บุญค้ำบุญสู้พูด
ไปเบิ่งดูหลังรถ มีแนวมาเซอร์ไพรส์พ่อนุ่งแล้วว่า มึงว่าลอกลำแคนขาดหยังเจ้าว่า
ขาดก็หาซื้อยาก
เออ หาซื้อยากหลายเนาะ
มันขาดหยังเจ้า
เออ
ขาดที่ดอกกระเดียเนาะ
<laughs> คือเจ้าพาเจ้าทั่วหายามพี่ยามน้องหมดละ
เว้ย
เออ
ของตัวนี้
เออ มานี่ เนี่ย ของแท้ว่ามาดิ
ของแท้เลยเนี่ย
นี่
เนี่ย
เนี่ย เอาลงมาดู เอาลงมาเทสดู เออ
ของแท้ ของแท้
เออ ขาตั้งอยู่ตั้งแต่น่ะ ใส่กล่อง
โอ้
ไปตั้งพุ่น
เอามา
ไปพอดีคือขาธนาคารนี้
อันอยู่ในไก่กล่องพอ ใส่กล่อง ใส่กล่อง เนี่ย สมใจแล้วครับ พี่น้องครับ ไปเลย หน้าบ้านเลย หน้าบันไดเลยเฮา ตั้งบ้านนั้นเลย ลองเทสเบิ่งดู สมใจเจ้าแล้ว เอาไว้นี่เลยแล้ววะ เอาไว้นี่เลย หาเฮาเฮ็ดกิจกรรมหยัง หาเฮาซ้อมเฮ็ดหยังมื้อนี้ ยามออกงานมาวันนี้ เดี๋ยวเรามาเสิร์ชเบิ่ง บึ้ย ครับพี่น้องครับ ได้แล้วสมใจอยากแล้วครับ มื้อนั้นไปหาไอ้ดิษ เราบ่ขายว่าสิ
บ่ขายแล้ว ของเรามี
หืม คันเราขายแล้วก็บ่มีกองลำแม่นบ่ นี่ครับ ปูน ยี่ห้อ CMC บ่ได้พี่น้อง เอาเรามาเทสดู
ไปเอางัวไปล่ามหรือไปหาปลาก่อนว่า
ไปหาบักหอย
ได้บ่
มาไว้ถ้าต้ม
ก็นึกว่าไปหา
ย่าง 20 30 ก้าวค่อยพ้อหน่วยหนึ่ง
เอ้ย
หน่วยละโลตัวนั้น
หน่วยละโล
เจ้าเคยพ้อบ่หอยหน่วยละโล
เออ
<laughs> โลหนึ่งจะได้พ้อ
โลหนึ่งพ้อหน่วยหนึ่ง
หน่วยละ หน่วยละโล
เลยว่ามึงนี่บ่มีสิขี่จักรยานไปเอาทั้งเทิงกันได้ว่า
เอ้ย เอาลองเทสเบิ่ง
เดี๋ยว
ส่วนนะ
กลองเอามาสิ
ออกใหม่ครับ
กลองซื้อ
กลองซื้อติ
กลองซื้อตั้งแต่พู้นแล้ว
อายุโดนปานใดแล้วกลองเลยนี่ ชุดนี้
ตั้งแต่ลำซิ่ง เอาไว้ลำซิ่ง ลำประยุกต์
เออ
รอบที่สอง เขาเซาไปลำ เขาเซาลำไป 10 ปีเนี่ย
โอ้
พอเริ่มมานี่มันก็เลยมาซื้อกลอง กลองชุดแล้วกลองชุดแล้วก็ให้พวกเขาไปแล้ว
อันนี้ อันเดี๋ยวนี้แพงนี่
โอ้ย บ่ว่า
แพงเนี่ย เขาซื้อกันตะกี้บ่แพง แต่ว่าพ่อไปซื้อมึนอารมณ์ศูนย์ ก็เลยซื้อเลยราคา 7,000 เนี่ย
ศูนย์ให้ไผ
ศูนย์ให้มันไปลำมาจากอันแก้งสนามนาง มือกลองกับหมอแคนลืมขา เอาขากลองนี่แหละ ของหมอลำสมพงษ์ของสามสุม เออ บัดนี้กลับมาฝนตกลิ้น เขาเมานำนะ มาฮอดบ้าน มาฮอดมื้อเขาที่ไปลำ เขามาถามหาขากลองบ่มี ก็เลยไปซื้อกลองชุดนี้ล่ะ ได้เอาขากลองไป เขาใส่ซะก่อนในมื้อนั้น แล้วค่อยมาเปลี่ยนคืน
เออ อ้าว เราตกลงเทสดูบ่นี่
ตกลงแพงบ่แพงกว่ากลองชุดนี้
ก็เดี๋ยวนี้บ่แพงแล้ว
แล้วผู้ตี ข้อยตีบ่เก่งเนาะ อันนี้เนาะ
เออ เอาจังโทรหาผู้ตีมา ตีใจคักแล้ว
กลองบ่แพง
นะ
กลองบ่แพง
ขอเลยๆ
ซื่อ
บ่แพง
กลองบ่แพง
ราคาซื้อไป
เอาคือว่าเอามาเสื้อให้
เออ มาให้ทีมงานนี่แหละ
ยอดมัน ยอดซื้อ 7,000
ซื้ออีหลีน่ะ 7,000
แต่ว่าบ่แพง ข้อยก็ได้ว่าให้เจ้าซื่อๆ เนาะ
เออ โอ้ย เอาใส่ร่วมงานนำกันนี่ล่ะ
เออ
นี่ล่ะ
เออ
ในทีมงานนี่ก็ใส่บ่เป็นหยัง
เอาลองดู ลองกลองดู
บ่ให้ไปจำหน่ายขายกินเนี่ย
มันมีนี่ตีสิบ่เป็นจังหวะกว่านี้บ่
เออ แม่น อันเฮาต้องโทรหามือกลองมาลองบ่
อัน โทร โทร เดี๋ยว โทร เอามากินน้ำก่อน
โอเค เอา ลาพี่ลาน้องคลิปนี้ก่อนครับ เพิ่นพ้อกลองใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะโชว์ทั้งกลองทั้งเป่า อ่ะ ลาพี่ลาน้องครับพี่
โชคดีครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ติดตามได้เด้อครับผม ขอบคุณครับ